ออกสตาร์ทในช่วงเวลานี้ครับโอ้เด้งสู้มือดีเหลือเกินครับสรัญยู
โอ้โห โอ้ โห
ไมก็ครับสรัญยูโอ้เด้งดีเหลือเกิน
99
99 และ 69 2 นักแข่งจากทีมเดียวกันครับผม
โอ้โห
นี่ครับสรัญยูแล้วก็พงพนิษฐ์ครับขจรเกียรติสายทองนี่เห็นไหมครับดูเส้นทางที่แบบว่าทีมโค้ชเขาได้บอกไว้หน่อยว่าจะพุ่งขึ้นมาถึงไหนได้นะครับ
ครับผม นี่ตอนนี้ผ่านโค้ง3ไปแล้วนะครับมีหลุดกันไปบ้างครับแต่ว่าก็กลับมากันได้ครับ หายไป1คันเพราะว่ารถเสียนะครับแต่ว่าไม่รู้กลับมาได้หรือเปล่าครับ โอ้ ST3 ครับมาแล้วครับรอบแรกนี่คือเอาให้เต็มคันเร่งก่อนครับ มาครับมาครับ777ตอนนี้อันดับที่4นะครับ มาดูครับดีครับในจอภาพโอ้ยพานิเกเล่กำลังจะแซง CBR 1000 Double RR ครับ ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับมี jump start เดี๋ยวรอเช็คอีกทีว่าเป็นหมายเลขอะไรหวยจะออกเลขอะไรนะครับผม
เจ้าของโพลเป็นไงคุณนชระ
กะตอนนี้เห็นเหมือนในจอภาพจะเป็น 99 96 ครับ
อุ้ยทำไม พุ่งมาแรงจังเลยครับ
เบรกลึกไงครับ333ครับลึกจริงๆครับ
ลึกสุดใจครับทีนี้
รอบแรกนี้ยังไงก็ไม่มีเวลาเกินครับพี่มันเลยต้องเอาไว้ก่อนนะพี่ครับ มาดูครับ ST3 และ SB3
มาแล้วครับหวยที่ออกคือหมายเลข38 jump start นะครับ38คือใครอ่ะตอน นี้
long lap เลยเขาให้ long lap ไหมหรือว่าบวกเวลาไปเลย
บวกเวลา
โอ้ยดู
จัม
ตืดเอาไปแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
บวกไป 30 วินะครับ เอ้าโดน04ลุยค่ะ99 Powder Coat สู้ได้ถ้วยกลับบ้าน ไปไอ้เลยหมาล่าย่าง10 ไม้โอ้โหนี่คืออันนี้แหละครับ
คือถ้ามีโพเดียมมีหมาล่าให้ด้วยฮะ
ใช่ครับมีเชียร์ M885 สู้ๆน้องคุณอ้อมนะคุณเกรียงไกรเชียร์333 นะครับ
ครับผม มาดูครับในจอภาพครับ
ครับ
ST3 นะครับรถสต็อกเนี่ยจะเป็นสีฟ้าครับแล้วก็
จ้า
S Superbike เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ
อ่าฮะ
ต่างกันที่สังเกตได้ง่ายที่สุดคือเรื่องของยางครับ
ครับ
ถ้าเป็นสีส้มนั้นจะต้องเป็นยางโล้นหรือที่เราเรียกว่ายาง slick นะครับ
อย่างสลิก ใช่ครับ
แต่ถ้ายางของรุ่นสต็อกนะครับสีฟ้านั้นจะต้องเป็นยางที่มีร่องนะครับหรือว่ายางที่เราใช้ถนนกันนั่นเองครับ
ครับผมกลุ่มนี้ก่อนถึงโค้ง12ครับขวางมาแบบนี้ครับดูจังหวะการยก
โอ้โหลึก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 
โอ้ย 15นี่ลึกจังเลยครับ
ดูกติ V4 ครับ
โชติวิทย์เส้งโสดโอ้ย
รถมันดื้อแต่มันแรง เขาบอกว่าวีเกล็ดด้านหน้าของดูคติเนี่ย
อุ้ยอาจารย์เป็ดวรวุฒิพุทโธโอ้โห
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่ครับ 333 ขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งแล้วครับคุณวัชระ
ครับผม
พันเทพสอนประสมครับ
ที่ผมบอกว่าย้ายฝั่งครับมาจาก motard ครับ เพราะนั้นสไตล์การขี่ของเขานี่ก็จะได้ทักษะการคุมรถสำหรับรถที่อาการเยอะได้เป็นอย่างดีครับ
เขาขับดีเนาะ
รู้ป่ะใครโอ้มีกลางขามาหนึ่งคันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหลุด run off ไปหลุดมา run off หนึ่งคันไม่รู้ว่าใคร
ทำไมอ่ะ ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นกลางขาแล้วรถดิ้นอ่ะไปโดนหรือเปล่าหรือว่าไม่โดนอ่ะ14ครับหลุดไปหนึ่งคัน
14ธนพลการจนะกิจภูษาครับ
เอาดิ้นครับเอาแล้วดูคติหลุดไปแล้วครับหมายเลข15ครับโชติวัฒน์เส้งโสดครับ
โอ้ยหล่นเลยทีนี้เมื่อกี้อยู่อันดับ2
โอ้โหรถมีอาการนั่นแหละครับน่าจะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าผมเดานะครับน่าจะเป็นปัญหาที่ traction control ครับ
สองนักแข่งยามาฮ่าลูกค้ายามาฮ่าครับจากบูครูนะ
ครับผม
ยามาฮ่าบูครูครับหมายเลข96และ99ครับ84อยู่ในคลาส2 ST3 ครับธรรมจักร
ครับ
ธรรมจักรอยู่ในอันดับที่2
อ๋อ
ของ ST3 ครับ
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งนี่เป็นนี่แหละนะโอลิเวอร์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ที่คุณบอกว่าแรงเหลือเกิน
ครับเด็กบุรีรัมย์แต่เป็นคนแคนาดา
อยู่ในการแข่งขันครับกลุ่มผู้นำกำลังจะยูเทิร์นโค้ง3ตัดมาที่รถหมายเลข77บ้างครับ
นี่ครับ โอลิเวอร์ครับผู้นำของ
ST3 ครับสต็อกนะครับเนี่ย
ST3 ครับ โอ้ยังคงอยู่ในการแข่งขันครับสำหรับหมายเลข15ครับถึงรถจะมีอาการครับสำหรับโชติวิทย์ อย่างน้อยก็มี
แป๊บเดียวครับ
คะแนนนะพี่เห็นไหม
ใช่เก็บคะแนนไว้ก่อนไง
พอรถมันไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ control ยาก
ใช่ครับ
20 วิสำหรับการแข่งขันมันโคตรไกลเลยพี่
ไอ้
ดูดิ
มีคนเดียวที่สามารถทำได้ที่ผมจำได้คือพี่โกโก้อัศวินพลไพศาล
อ๋อ
พอโดน jump start แล้วก็แกขึ้นโพเดียมได้ขึ้นโพเดียมเนี่ย
หนีเลย หนีเลยอ่ะ
ครับคู่นี้ครับระหว่างยามาฮ่าครับ
ปานเทพครับกับสรัญยูครับ
ครับผมแล้วก็ใช่ฮะ
โอ้โห
333 โอ้ย
คุณจะยกล้อเป็นโมตาแบบทุกครั้งไม่ได้นะครับ
เด้งสู้มือดีเหลือเกินครับ
โอ้โห
คาวาซากิ ZX10 ครับด้านหลังโดนไล่บี้ติด กดดันมาหนักๆจาก2นักแข่งครับจากทางฝั่งของ Yamaha Blue Crew Rider Club Yamaha TTS Racing ครับ
ครับมี 99 และ96ครับพี่
2คันเลยฮะ ใช่ครับ กลุ่มผู้นำตอนนี้ออกจากโค้ง3ดันเนินต่อเนื่องขึ้นสู่โค้ง4ครับ ชิดขวาไปก่อนที่จะเข้าสู่โค้งซ้าย high speed พันเทพสอนผสมยังคง เรียกได้ว่าขับขี่ได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องมี stable ครับ
โอ้โห เอาตอนนี้ครับโอลิเวอร์เข้ามาแทรกซึมอยู่ติดฐานะของพงษ์พนิษฐ์แล้วครับ
คุณพูดคำว่าแทรกซึมบ่อยมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการที่แบบมาหนึ่งเดียวพี่เข้าใจไหมอารมณ์ถ้าเป็นภาษาเราคือเหมือนแกะดำอ่ะ
อ๋อ ใช่ปะ
คือคนอื่นเขา
แล้วสอดแนมคือยังไงสอดแนม
สอดแนมนี่คือไม่รู้เลย
อ๋อไม่เห็น
ต้องไม่เห็นเราต้องไม่เห็น77ถึงเรียกว่าสอดแนม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าแทรกซึมต้องเห็นเห็นแต่น้อย
อ๋อ
แต่ถ้าสอดแนมคือไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ใช่
โอเค
มาครับ มาที่ 99 ในจอภาพครับสรัญยูครับ
นี่ครับ โอ้แซงแล้วด้วยนี่ครับแซงขึ้นมาแล้วครับสำหรับทางฝั่งของยามาฮ่าครับจากบูครูครับ รถหมายเลข 99 ครับสรัญยูแสนศักดิ์นะครับ
ครับผมเต็มแล้วครับพี่แต่ว่าไม่ยอมครับพันเทพ
ยังไงครับจานยิมเอ้ย
ครับ ขี่รถแข่งคนอื่นเขาขี่กัน2ล้อนี่ขี่ล้อเดียวจนจบได้เลยโอ้โห
ใช่ครับ หมายเลข 885 ครับ
นี่ครับมาแล้วครับได้ airtime ครับ
มาแล้วครับ เอลไพศาลยนต์101ด้วยความพยายามครับตอนนี้อยู่อันดับ 17 overall อยู่อันดับที่ 9 ในคลาสนะครับ
ครับผม
เขามาเนี่ยเขาลางานมา 4-5 วันนะ แล้วก็จะมาตั้งใจแข่งมากครับอ้าว77 ไปไหนจ๊ะ
อ้าวโอลิเวอร์
โอ โอลิเวอร์
โอ้โหแทรกซึมของผม แทรกซึมของผมรถดับครับผม
รถดับครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 overall คืออันดับ 1 2 3 ครับ
และตอนนี้นี่ครับอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะส่งให้แกนะครับพี่บุญใช่ครับ
บูญพิภพแซ่ลิ้มครับ
แกตั้งใจมากๆครับที่อยากจะทำการแข่งขันบุญพิภพแซ่ลิ้มอยู่อันดับ 18 overall นะครับแล้วอยู่อันดับที่
โอ้ย
9 ในคลาส
มีดิ้นหนึ่งคันครับใครเอ่ย ปัทโท พันเทพครับ พันเทพครับกำลังอยู่ในลายกำลังจะเดินคันเร่งออก traction ปรับน้อยไป1เบอร์ไปเพิ่มอีก1เบอร์ครับ โอ้โหพอมันปรับน้อยปุ๊บพอเดินกระแทกคันเร่งออกมันบึ้ดหนึ่งทีครับ
บุญชู
โอ้โหเปลี่ยนชื่อเขาเรียบร้อยนะครับ
<laughs>
ตีพระอาจารย์ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเจอพระอาจารย์ก๊อกเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
ผู้นำตอนนี้กำลังจะถึงโค้ง 4 ครับคุณผู้ชมครับหมายเลข 99 นี่ครับมาแล้วครับตรงนี้สรัญยูแสนศักดิ์ครับ
นี่คือรอบรองสุดท้ายนะครับ
ใช่จ้ะและก็อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถหมายเลข 96 ครับตามมานะครับ
สำหรับนักแข่งอย่าง หลิวนะครับนักแข่งต่างชาตินะครับ ดีนะครับมาอีกเข้าสู่รอบสุดท้ายกับหมายเลข 99 สรัญยูแสนศักดิ์ตามมาด้วย 96 พงษ์พนิษฐ์เกตบรรจงและ 333 พันเทพสอนประสงค์ครับ ปาดไปแล้วครับมาแล้วครับผม1กับ 2 นั้นน่าจะมีระยะยืดแบบเต็มตัวแล้วกับตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ 99 96 และ 333 ครับ ตอนนี้ต้องระวังครับหมายเลข 3 ตามมาติดๆแล้วสำหรับหลิวเชียนยู่นะครับโค้ง 11 ครับ 99 สวยๆ หล่อๆ ไม่มีใครมาแย่งแล้วตอนนี้กับหมายเลข 99 ครับ
มาคนเดียวแบบ ถ้าแบบนี้ขออนุญาตแอคเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็รอแล้วครับสบายสบายครับผ่าน
หันไป
checkered flag เรียบร้อยครับทั้งสองคนเลยครับสรัญยูแสนศักดิ์และก็พงษ์มณิเกตบรรจงครับสองนักแข่งจากยามาฮ่าบูครูไรเดอร์คลับยามาลูป TTS Racing ครับ T3 ขออภัยครับ ST3 นะครับสต็อกเป็นนรินทร์ม่วงทองอันดับ1ครับอันดับ2เป็น
Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride. Let's roll. Let's roll. Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride. Let's roll.